ดูทำดูทำ
ที่มองไม่เห็น
เออ อ่ะใส่เองปล่อยปล่อยอ่ะปล่อยปล่อยใส่เอง
เดี๋ยวล้มนะ
ดูทำเดินเข้ามา จะเห็นอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวชนกล้องมา
กูดไม่ได้ต้องใส่ให้เห็นตรงตาดิไหน
เอาถอด ไปเดินไปหายาให้ยายใส่ให้ดีๆไปลูกป่ะ ไปเดินไปหายาให้ยายใส่ให้ดีๆ โอ้โห ทรมานแท้ฮาโลวีนวันนี้ ใครหน้ากลมจังเลย
กูหน้ากลม
โอ้โหกูหน้ากลมยายหน้าอะไร
หน้ากลม
ยายก็หน้ากลม
ใช่
กูหน้าอะไร
หน้ากลม
โอ้โหกูก็หน้ากลมยายก็หน้ากลมไง กูน่ารักเกิดแล้วสงกรานต์เกิดแล้ว ยายขอถ่ายรูปแค่นี้นะเอามีดไปฟาดยายเลยนะ มาฟ้อง เติมพลังหน่อยอ้ำมีหน่อยคนเก่งกินมีหน่อยนะ ดูทำหน้า
ไปสู้กับยาย
ไปสู้ยายเรามีแรงแล้วลุยได้ไป อันนี้เป็นเบื้องหลังนะฮะ ไม่มีดูในช่องนะครับอันนี้ถ่ายมาเป็นวิดีโอให้
แกไม่ได้เป็นฮักนะแกไม่ได้เป็นฮักแกเป็น
วันนี้ไม่ได้เป็นฮักนะ
ยอมไหม ครับ
พูดเพราะเชียว ยายครับ ยายครับ กู๊ดครับ ใครไปอยู่วะ เอาไหมอ่ะ ทำไมเก๋ไปอยู่วัดอ่ะ เก๋ไม่อยู่วัดได้ไหม
ได้
โอเคเก๋ไม่อยู่วัดก็ได้นะ ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้ชอบไหม ชอบไหมเก๋จัดให้เนี่ย ชอบมากไหม
ชอบมากมาก
โอ้โหชอบมากๆเลยเหรอ แจ๋วเลยนะ แจ๋ววันเกิดเอาแบบนี้เปล่า
เอา
โอเค เดี๋ยววันเกิดเราจัดเต็มๆเลยนะ มาหันมาบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวเราจะไปเดินหน้าในหมู่บ้านกัน
ป้าพาไปถ่ายหลังเขียว
ไปเรียนในหมู่บ้านหมาเห่าทั้งบ้านแล้ว
กด
กูด
โอ้โห เข้าเบ้าตาเลย
มากินมีหน่อยเร็วลุกมา
ยังไม่หมดปากเลย
จะไฟเหรอ
เต็มเต็ม
จะไฟเหรอ
พอแล้วเหนื่อย